มาเลยเด้อโป่งแยงจังเกิ้ลโคสเตอร์อ่าเชียงใหม่ บรรยากาศโดยรอบจ้า อันนี้เป็นสวิง อันนี้เป็นสไลด์ สไลด์ สไลเดอร์ เอ็นอันนั้นเป็นแทมโพลีน ฮอดแล้ว Jungle Coaster ไป ไปเล่นกัน ตามไป
เมียงนะไม่รู้ ชิวจันแล้ว วัยรุ่น พ่อบ่ ไปกดมองไหม ฮะ กดยัง กดแล้ว มืออย่าปล่อยเด้อใจเย็นๆเออไปรถ วัยรุ่นขี้กระตือก โอ้ยจะสิอ้าอ้ายังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ อุ้ยใจเย็นๆห้ามหยุดคุณอาใจเย็นเอ้ย วัยรุ่นขี้กระตือก ห้ามหยุดเด้อเขาบอก เฮ้ยใจเย็นตรงนี้ใจเย็น ย่านยังดอก นี่นี่มึงนี้นะเขียวนี่ ใจเย็นๆเด้อคุณอา ลดความเร็วในลดลดลดความเร็วในลดความเร็วเออประมาณนี้ละ ยังชอบเลยว่ะ เออไปดิไปดิไปไป ไป ไม่ไปใส่วะเอออันนี้อันนี้ที่จอดแล้วเดียวโอ้สิจอดนะ เออสิจอดเดี๋ยวนี้ว่ะ เออจะจอดแล้ว นี่ก็สุดร้อนมานี่ เมียเมียพูดด้วยว่า
จบเร็วจ้าไปเล่น จังเกิล โคสเตอร์อย่างวะ